ขอได้ไหว้รับสำหรับสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้าน ซึ่งก่อนหน้านี้มาดามแบมแบมกัญญากร ได้อธิษฐานขอพรเอาไว้ถ้าได้เงิน 10 ล้านภายใน 1 เดือนจะเป็นเจ้าภาพจัดงานฉลองเจดีย์พร้อมจัดขบวนแห่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าสู่พระเจดีย์เจ้าสมปรารถนาณวัดเทพศรีดารามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม โดยมีมหรสพสมโภช4วัน 3 คืน พร้อมถวายรถยนต์จำนวน 1 คัน และจัดโรงทานตลอดงาน โดยมีพระวชิรญาณวิศิษฏ์วิ หรือพระอาจารย์สุริยัน โฆสปญฺโญ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาชัยพระอารามหลวง ประธานสงฆ์วัดพุทธวนาราม วัดป่าวังน้ำเย็น พระอาจารย์สุคนธ์ สิริธัมโม เจ้าวาดวัดเทพศรีดาราม และพระมหาประมุขกิตติเมธีร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย
สำหรับงานวันนี้นะคะที่เกิดขึ้นก็คือเป็นงานสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์เจ้าสมปรารถนาค่ะ ซึ่งสืบเนื่องมาจากว่าวัดแห่งนี้นะคะ คือวัดเทพศรีดาราม ตั้งแต่สร้างเจดีย์มาก็คือเสร็จมาหลายปีแล้วค่ะ ยังไม่ได้จัดสร้างงานสมโภชเลย ทีนี้แบมด้วยความที่เป็น ลูกศิษย์ที่อุปถัมภ์อยู่นะที่วัดแห่งนี้ค่ะ ก็เลยเล็งเห็นความสำคัญว่าอยากจะมาจัดงานสมโภชพระเจดีย์ให้ แต่ก็เลยตั้งใจว่าได้ขอพรค่ะ ขอพรกับสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน ถ้าสำเร็จสมหวังก็คือได้ยอดตามเป้าตามที่ขอจะมาจัดงานสมโภชให้กับพระมหาธาตุเจดีย์เจ้าค่ะ ค่ะสำหรับยอดที่ขอไปก็ถือว่าเกินคาดเลยค่ะ ขอไว้ว่าถ้าได้ยอดจำนวน 8 หลักค่ะ ภายใน 1 เดือน ก็จะมาเป็นเจ้าภาพจัดงานสมโภชพระมหาธาตุที่วัดเทพศรีดารามแห่งนี้ค่ะ แล้วก็เป็นที่น่าอัศจรรย์มากเลยค่ะ ก็สำเร็จค่ะ ตามที่ขอพอสำเร็จแล้วก็เลยได้ กราบเรียนท่านพระมหาประมุขกิติเมธีค่ะ ว่าจะขอเป็นเจ้าภาพจัดงานสมโภชให้กับท่านกับวัดแห่งนี้ค่ะ การจัดงานครั้งนี้นะคะ ก็สมโภชพระมหาธาตุเจดีย์เจ้าสมปรารถนา 4 วัน 3 คืนค่ะ ภายในงานก็มีการ มหรสพค่ะ ตลอด 3 คืนเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ได้ถวายรถยนต์ป้ายแดงจำนวน 1 คันให้กับท่านพระมหาประมุขกิติเมธีที่ท่านได้ดูแลที่วัดแห่งนี้อยู่ แล้วก็เป็นสายบุญที่ได้ร่วมกันมาตั้งแต่ปี 2565 ค่ะ เพื่อที่จะให้ท่านได้นำรถใช้ คุณประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาค่ะ เพราะว่าคือท่านไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีรถใช้ ก็ไปที่ไหนมาไหนก็รถเสียบ้างอะไรบ้างก็เลยเห็นความสำคัญตรงนี้ค่ะ จริงๆแบมก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะคะ การใช้สีผึ้งก็คือสีผึ้งเนี่ยทุกคนจริงๆ ทุกคนรู้ว่ามันเป็นของโบราณมาตั้งแต่ครูบาอาจารย์หลายหลาย คือนานแล้วค่ะหลายปีแล้ว ทีนี้สีผึ้งมันเป็นของมงคลของดี เคล็ดลับก็คือแค่เราพูดดีทำดี แล้วก็คือเราได้สิ่งดีๆ เราก็ต้องคิดดีพูดดี จากที่เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราขอได้แล้วก็ทำบุญไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับถ้าพูดถึงน้องนางงามก็คือน้องเหมย น้องเหมยมิสแกรนด์มหาสารคาม
อืม
2024 ตอนนี้ก็กลายเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไปแล้วค่ะ
อา
ถือว่าแบบครั้งแรกที่ได้เจอน้อง คือน้องไม่มีกระแสอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เข้ามาทำบุญที่วัด
อืม
มากราบหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโยที่วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะแล้วก็หลวงพ่อก็ได้เมตตามอบสีผึ้งให้กับน้อง
อืม
หลังจากที่น้องได้นำไปใช้ค่ะ
อืม
ก็มีการบอกกล่าวกับน้องค่ะว่าน้องเกิดสิ่งที่แบบสมหวังหลายอย่างเวลาที่น้องขออะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแบมก็อยากจะบอกเลยค่ะว่าสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านเนี่ยค่ะ ผ่านพิธีพุทธาภิเษกอย่างศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ด้วยพระเกจิทั้ง 11 รูปก็คือตรงตามตำราทุกกระบวนการเลยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเห็นจริง
อืม
แล้วใครที่นำไปใช้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนดังคนธรรมดา ทุกคนได้ไปก็คือเห็นผลกันหมดเลยค่ะ
อืม
โดยเฉพาะคือไม่โดยเฉพาะค่ะ ถ้าเรามีศรัทธามีความมั่นใจ
อืม
มีความเชื่อมั่น ได้ของดียังไงก็ดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้คือดีแท้แน่นอนค่ะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเป็นสีผึ้งที่ได้หัวเชื้อจากหลวงพ่อคูณปริสุทธโธซึ่งตอนนี้คือแทบจะหาไม่ได้เลยค่ะ
อืม
แต่มีอยู่ในสีผึ้งรุ่นนี้นะคะ แล้วก็รวมกับ หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโยค่ะ แล้วก็รวมถึงหัวเชื้อของหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันด้วยค่ะ จริงๆแบมอยากจะฝากบอกค่ะว่าการใช้สีผึ้งเนี่ยมันเป็นของมงคลมันไม่ใช่สิ่งที่น่าอายเลยค่ะ คือเราพกพาไปไหนด้วย
อืม
เราใช้ได้ตลอดเวลาใช้แทนลิปมันได้ด้วยนะคะบำรุงฝีปากกันปากแตกปากแห้ง
อืม
แต่ว่าอันนี้ที่เห็นผลจริงได้เลยก็คืออย่างแบมเองก็เวลาปากแห้งก็หยิบมาทา
อืมอืม
แล้วก็ระหว่างทาเนี้ยค่ะ เราก็ทำจิตใจให้สบาย นึกถึงแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นของดีที่อยากให้ทุกคนมี เพราะว่าสีผึ้งรุ่นนี้คืออัดแน่นด้วยมวลสารด้วยหัวเชื้อ แล้วก็ผ่านพิธีอย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ ใช้1ปีแล้วแบมใช้1ปีเนี่ยตลับหนึ่งเนี่ยยังไม่หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช้ได้นานคือไม่ต้อง แบมอยากจะฝากว่าไม่อยากให้ไม่คิดว่ามันจะหมดไว หรือมันจะใช้คุ้มค่าเงินที่บูชาไหมต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
อืม
ด้วยความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ใช้ระยะเวลายาวนานใช่ค่ะ จริงๆก็ อยากจะบอกว่าเกือบ 100% เลยค่ะ ที่ คนที่บูชาสีผึ้งมาแบมกล้าพูดได้เลยว่า อาจจะเกิน100ก็ได้ค่ะ อาจจะเกิน100ที่ท่านบูชามาแล้วเงินที่ท่านบูชามาเนี่ยค่ะแบมก็ทำบุญกับหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโย รวมถึงวัดในอุปถัมภ์ของท่าน คือจะทำเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะ สร้างร่วมสร้างศาลา ร่วมสร้างโบสถ์ร่วมสร้างศาสน วัตถุทางพระพุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับท่านที่สนใจบูชาสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านนะคะ ก็สามารถบูชาได้ทาง ก็คือพิมพ์ได้เลยค่ะทางเพจสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านค่ะ หรือตามช่องทาง TikTok แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกว่าอย่าหลงรุ่น เพราะว่ารุ่นของสีผึ้งเมตตารุ่นนี้นะคะ ก็คือหน้าตลับแล้วก็หลังตลับอย่างเงี้ยค่ะ มียันแล้วก็มีชื่อลงอักขระทุกตัวอักษรเลยค่ะ ว่าสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านนะคะ ถ้าต่างจากนี้ก็คือถ้าต่างจากนี้แล้วมาบอกว่าอยู่ในพิธีเดียวกันกับอันนี้ก็คือมันไม่ใช่นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ